หนึ่งวันของช่างแต่งหน้านะคะ วันนี้เราจะพามาวิ่งงานไปด้วยกันค่ะ เริ่มที่ตื่นตี 1ออกจากบ้านประมาณตี 2:30นะคะ ถึงโรงแรมแรกคิวแรกประมาณตี 4ค่ะ คิวแรกวันนี้นะคะ จะเป็นแต่งหน้าคุณแม่บ่าวสาวนะคะ มาถึงเราก็รีบลงมือเลย ขิมจะมีช่างผมประจำอีกหนึ่งคนนะคะ เราก็จะรับงานคู่กันตลอด เสร็จคิวแรกแล้วนะคะ เวลาประมาณตี 5:30นะคะ แล้วก็ไปต่อเลยค่ะ ระหว่างทางก็ขอพักกินกล้วยรองท้องนิดนึง 6 โมงกว่าๆถึงแล้วอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาแต่งหน้าเพื่อนบ่าวสาวนะคะที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลค่ะ นี่เราก็รีบมากเลยนะคะ ต้องเสร็จประมาณ7:30นะคะ เสร็จแล้ววันนี้ธีมงานเป็นสีเขียวค่ะทุกคน แล้วบังเอิญมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ขิมก็ใส่สีเขียวมาตรงกับธีมงานพอดีเป๊ะแบบไม่ได้นัดหมายเลย ประมาณ8โมงออกจากโรงแรมแล้วค่ะ ถึงบ้านประมาณ8:30กินข้าวเช้ากันก่อน แล้วก็งีบไปแป๊บหนึ่งบ่ายโมงกว่าๆออกมาอีกแล้วค่ะทุกคน เราไปลุยต่องานบ่ายนะคะ กลับไปที่โรงแรมเดิมเมื่อเช้านะคะ แต่งหน้าคุณแม่บ่าวสาวเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นงานรอบเย็นนะคะ เสร็จงานประมาณ5โมงเย็นนะคะ ทั้งเหนื่อยทั้งหิว ลืมด้วยว่าไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะคะ โชคดีที่เราซื้อแซนด์วิชติดไว้ในรถ วันนี้ก็ลาไปแค่นี้ด้วยความเหนื่อยล้าค่ะ